So viele Mücke hier.
แล้วนั่งได้
Jetzt machen Feuer und Mücke weniger. วันนี้น้ำขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ
น่าเล่นมาก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่ Namthip ก็อยู่ที่ห้วยนะคะ อยู่ในสวน มารอรถไถมาดันที่นะคะ วันนี้น้ำในห้วยขึ้นมากกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว
สุมไฟไล่ยุงนะคะ Machen Feuer, guck mal, Quam Sophia gegen Mücke.
นั่งได้เชื่อไหม
เด็กๆก็มาหาหว่านแหนะคะ หว่านแหหาปลากันเนาะ
ตามน้ำไป
น้ำมันแรงนะ
เดินตามน้ำไม่กี่ก้าวเดี๋ยวก็ล้ม
เอได้ปลามาด้วยนะคะ เด็กๆปลาเผา
อะไรกัน
โอ้ปลาไข่นะคะ เต็มท้องเลยค่ะ
เร็วรีบเหรอ
เส้นขนมจีนทานกับส้มตำนะคะ
นม
ส้มตำ
ไหนอะเส้นนม
ทำเลี้ยงเด็กๆ
น้องบ้า
เออ ยำเส้นมาม่านะคะ แล้วก็ส้มตำอ้าว ลุยเด็กๆ so yes begin ดินมันจะไม่ราบไม่เท่ากันนะคะ เย้พูดมาตักอันนี้ออกนะคะ แล้วเขาก็จะถอยหลังแล้วก็จะดึง
ลองซูมในป้าแล้วจิ๊บหน่อยโอ้ย
โอ
โอ้ย้ เนี่ยละปีเลย
ออกไปแล้วนะครับ อันนี้เรือต่อ
แล้ว อ๋อนี่ค่ะนี่มานี่ค่ะเอาตอออกก่อนใช่ไหม
อืม ไล่ยุงนะคะ
เอา
ตอนนี้เรากำลังข้ามห้วยนะคะ
อาจารย์เด้อ
อันนี้ก็เป็นฝายฝายกั้นน้ำนะคะ
อาจารย์
กำลังข้ามไป โอ้ น่ากลัว <laughs> เย้ข้ามได้แล้ว